กูใช่ล่ะ
สวัสดีครับ อยู่บัตเตอร์เอ็มครับ ผมอยู่น้ำขุ่นครับ เป็นจั่งใดครับ มันหัวใหญ่อยู่บ่ครับปีนี้
เออหัวใหญ่โอ้แต่มันเปื่อย
ฝนบ่ครับหรือจั่งใดครับ
มันฝนแล้วมันเปื่อย
ลุงชื่อลุงหยังครับ
ฮะ
ชื่อลุงหยังครับ
โอ้ทำหาชื่อยังก็
โอ้ย ให้ผมถามแหน่ครับ
ทำยัง
อืมครับ จักไร่ล่ะครับ
ทิพไร
โอ้ บ่ เหงาแหล้ว เฮ็ดแต่เช้ามันจั่งบ่ร้อนนะครับ
ไหนยานฝนตกน้ำ
อืม
โอ้ยควบวางคืนยังเชียงว้าวว้าวอยู่มันเป็นหยังวะ
เป็นจั่งใดล่ะครับ มันปีนี้ราคา
ว่าก็ใครเนี่ยอยู่แต่มันไม่ได้ขายลูกแป้งเขาขายขายในบ้าน
ขายล้านบ่ครับ
มันขาดไปแล้ว สองแสน
ยามกลางวันมีไผมาช่วยล่ะครับ
มีอยู่
อืม
ผู้เดียว
ผู้เดียวบ่ครับ
จ้างเขาเออจ้างเขาเขาบอกว่ามันห่อนเด็ดกูไม่อยากมา
คนซุมื้อนี้ภูมิต้านทานบ่ค่อยอันนี้ดอก บ่ค่อยแข็งแรง
อืม
ขนาดผมออกแดดหน่อยหนึ่งผมยังว่าแม่นสิตายถิ้ม มันบ่รู้ มันอาจจะเป็นไปตามยุคสมัยนำ
แม่นี่
มื้อวานได้จักตันล่ะครับ
ว้ายเฮ็ดสองคนแต่มัน
อืม
หลายอย่าง
อืม
จ้างเขาเขากลัวมา
ทั้ง ทั้ง
นี่ก็สองตันนะ
ทั้ง ทั้งสิเฮ็ดแนวกินนำเนาะครับ นี่ครับ ผู้ช่วย ช่วยไร่
ไม่เป็นไร
ช่วยไร่ สมุนน้อย สองสมุน อันแน่แน่แน่ สมุนน้อย สมุนน้อย นะฮะ อ่ะ
แล้วเรื่องอะไรเหี้ยเจ็ดนะ มา
นะครับ ขอ ขอจบ
มามาหน่อย
การถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ครับ